สวัสดีค่ะ นี่พี่สกายเองนะ
สวัสดีค่ะมามีเองนะคะ
ตอนนี้ EP 2นะคะ
มา
อันนี้ตื่นตั้งแต่
กลับมาเจออีกครั้งกับ
กับกลีบบัวและเบคอน
อ๋อ ตื่นมาก็กินน้ำก่อน
อันนี้ ไม่ค่ะ อันนี้ตี 1เพราะว่าเขาตื่นขึ้นมาหิวน้ำแล้วก็มาจุดแล้วก็มาจดด้วยค่ะว่าเมื่อวานได้เงินกี่บาท
โอ้โหมาทำงานตอนตี 1คุณพระคุณเจ้า
ไม่ได้ทำงาน
มาเก็บชุดมาเก็บชุดเป็นคนเรียบร้อย
เก็บ
เรียบร้อยอ่ะนอน
ไม่นอน
เอ้า
เก็บให้พี่เก็บให้น้องด้วย
เก็บให้น้องด้วยเหรอ
เอา
เอาอยู่ดีๆชุดก็กระเด้งไปกระเด้งมาเอา โอ้ชุดสีดำของน้องกลายมาเป็นชุดเราไปซะแล้วเมื่อกี้เนี่ย โอ้ยหลับใหญ่เลยเบคอนหลับใหญ่เลย ส่วนพี่สาวก็ทำความสะอาดต่อไปค่ะ เก็บทิ้งเช่นนั้น
เพราะว่ามันซ้ำกับอันนี้อะค่ะ
ซ้ำแล้ว เราก็มานั่งดูทำงานเหรอคะ
ไม่
เอากีบบัวจะนอนหรือจะทำงานโอ้นอนกับน้องหมาด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย
เอา เมื่อกี้ ไม่รู้ เมื่อกี้เป็นความลับใหม่ค่ะ
แค่เราล้มตัวบนที่นอนน้องหมากับแมวเราก็สามารถนอนหลับได้ค่ะทุกคน
พี่กายก็เพิ่งรู้อันนี้
อุ้ย
อันเดียว
เอาหวีหล่นอะ
ไม่ได้หล่นค่ะจะเก็บ
จัดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ตึ๊ดตึ๊ ด
หมวก
ที่ จับ จัดหมวกค่ะ จึ๊บ
จัดหมวกด้วย
นี่เห็นไหม เอามาเป็นกล่องเนี่ยค่ะ
กลางคืนไม่หลับไม่นอนยังมาทำความสะอาดอีก ขยันเหลือเกิน
ค่ะ ก็เขาเป็นนี่อันนี้นะคะเขาเปิดไฟค่ะอันเนี้ย เขาใช้
แล้วทำไมมันมืดๆอย่างนี้ล่ะคะเพราะว่าน้องนอนหลับอยู่ก็เลยไม่กล้าเปิดไฟเหรอคะ
ใช่แล้วก็ใช้โทรศัพท์มาเป็นไฟแทน
อ๋อเปิดไฟฉายจากมือถือแทนนะคะ
นี่ค่ะเอาปากกาไปเก็บ
ไหนคะ
ปากกานี้ค่ะปากกาโทรศัพท์ อันนี้แค่คือแบบจะหลับไปเฉยๆค่ะ ก็เลยหลับไปช่วงหนึ่ง
ตอนนี้หม่ามีก็อยากจะหลับเหมือนกันนะคะ
คุณเพิ่งตื่นเองนะ
<laughs> สามารถนอนหลับได้ทุกวันเลย
จุ๊บ จุ๊บเห็นไหมปากกา
กระเป๋าเดินทางเตรียมไปไหนคะเนี่ย
เปล่าค่ะ
เอ๊ะกี่เปิดทำอะไรอีกนะตอนนี้กี่โมงแล้วคะเนี่ย
ตี 5
ตี 5แล้วเอ้านี่ก็เช้าอยู่แล้วนะ
อันนี้ค่ะ
เอาหูฟังออก
เช็ดหน้า
เช็ดหน้ากีบบัวเหมือนใครเนี่ย
ผมเอง
<laughs> เสาร์อาทิตย์อาบน้ำไม่ได้ค่ะเดี๋ยวเป็นหวัดเนาะอ่ะมานอนต่อเอ้านอนปั๊บเช้าปุ๊บแบบไหนนี่ โอ้
ตื่นมาอีกครั้ง
งงเฉยอยู่ดีๆก็เช้า
ก็เมื่อกี้ตี 5แล้วไง
อืม
เก็บของลืมเก็บของเลย
หืม
เมื่อคืนลืมเก็บของ
อ่ะขึ้นมาเก็บของกันค่ะทุกคน
อาบน้ำเหมือนเดิมค่ะ
อืม
เอา
เอา
อะไร
อะไร
เอา อ๋อเมื่อกี้น่าจะ stop ละค่ะ เมื่อกี้ก็น่าจะอยู่นิ่งๆไปหน่อย เมื่อกี้ยังคิดไม่ออกนะคะว่าจะทำอะไร เมื่อกี้ซักผ้าแล้ว
โอเคค่ะซักผ้าเรียบร้อยแล้วเหรอคะ
ใช่ นี่ก็เห็นนี่คะว่าเปลี่ยนจุดแล้ว
อ้าว
<sighs> ใส่ครีม
ใช้ครีมใช้ครีม ชาวะโทชาวะ
อันนี้เอาไว้ซักผ้า
ครีมมันออกมาจากหัว
ไม่
ซักผ้าในอ่างเหรอ เสียงมันดัง โอเค มาร์กหน้ารอบที่สองแล้วนะมันมีเห็นนะ หรือว่า วันนี้เธออยู่ในห้องน้ำก็ไป4 นาทีแล้วนะเนี่ย
วันนี้จะไปเที่ยวอ่ะ วันนี้เขาจะไปเที่ยว
เอาจะพาไปเที่ยวหยุด1วันเหรอคะ
ใช่ วันนี้มันมีบั๊กด้วยค่ะ
บั๊กคือ
บั๊กคือมันแบบมันใช่ไหมคือกะว่าจะวางไว้ในห้องน้ำจะเอากระเป๋าวางไว้หน้าห้องน้ำ
แล้ว
แล้วทีเนี้ยใช่ไหมมันกลับไปเข้าโถส้วมแทน
ฮะ แบบไหน
<laughs> วันนี้จะไปเที่ยวสวนน้ำกัน
อืม
เหตุการณ์นั้นเกิดตอนที่ไปเที่ยวสวนน้ำนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปสวนน้ำไปดูสวนน้ำของโทก้าไลเวอร์เหรอคะ
ใช่ ใช่ค่ะซื้อมันแล้ว
ซื้อมาแล้วอ่ะเตรียมตัว ส่วนเบคอนก็ยังไม่ตื่นตอนนอนคิ้วแดงมาเลยทีเดียว
ไม่ก็เขาคิ้วแดงอยู่แล้ว
เอ้าเหรอ
เขาคิ้วแดงอยู่แล้ว
อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อกล่องข้าวของน้องหมากับ คุกกี้กับอะไร
นมสด
น่านมสด
แกะคามือเลย
โอ้ยโอ้ยเกือบแต่นึกว่าจะหกซะอีกไม่หกอ่ะตื่นขึ้นมากินก่อน
เอาเจ้า
ร่างกายต้องการสารอาหารตอนเช้า
เหรอ
โอ้โห
ยิ้ม ทุกคน คงจะจำเหตุการณ์นี้ได้จาก EP 1แล้วค่ะ
อือหือ อือหือ
น้องมาเล่นเกม
โอ้ น้องหมากับน้องแมวเล่นเกมได้ด้วยนี่
ให้จิ้ มพวกหนูหนอนนะคะ
หนอนหนอน
พวกหนูที่มันจะกระดึบในโทรศัพท์ก็ให้หมากับแมวจิ้ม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 
อ๋อฝึกสายตาน้องหมาน้องแมว จะได้วิ่งไล่จับแมงสาบเหรอคะ
<laughs> บ้านนี้มันไม่มี
บ้านนี้ไม่มี
ทำไมมันนิ่ง ก็ว่าอยู่ทำไมเมื่อกี้มันนิ่ง
อ่ะ
ตื่นแล้ว
เบคอนตื่นแล้ว
เอา
เอา แบบไหนจะตื่นหรือไม่ตื่น
เมื่อกี้ คือมันตื่นใช่ไหมแล้วทีนี้ใช่ไหม พอ
เขาตื่นเขาตื่น
เดี๋ยวทีนี้ แค่เขาตื่นหลับคาที่เลย
<laughs> ละเมอละละเมอตื่นลงมาแล้วหลับตาไปด้วยน่ะ
ตาเขาเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
อ้าวเหรอคะตาเป็นสระอิเหรอคะ
เปล่าอ่ะ จริงๆเขาตาเป็นแบบนี้
ตาเป็นไงคะ
ตาเป็นแบบนี้ค่ะ วันไหนอากาศให้ดู
<laughs> วันนี้อากาศให้ดูแล้วคนดูจะเห็นกันเราไหม <laughs>
คลิปยาวเหมือน EP 1เลยนะคะอันเนี้ย
มันมีอยากจะพาเบคอนไปตัดผมจริงๆเลย ปิดหูปิดตาเหลือเกิน
ทำไม <laughs>
<laughs> ผมยาวปิดหูปิดตาไปหมดแล้วนะเบคอนนะ
ไม่หัวเขายังเปิดอยู่เลยเห็นไหม
อ๋อ หูยังเปิดอยู่เนาะ
เอาครีมตก เอา
เอาแบบไหนเอา
ต กเหมือนเดิม จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เขาเอาครีมล้างหน้าค่ะแล้วขวดเล็กๆแล้วก็มาร์กหน้ากับพี่สาวด้วย พอกับพี่สาวเลยที่ต้องมาร์กหน้า <laughs> เจ็บ
สุขภาพผิวเป็นสิ่งสำคัญเราต้องดูแลสุขภาพผิวนะคะทุกคน
เมื่อกี้เขาท้องเจีย
น้ำเขียวเหรอ ทำอะไรมา
<laughs> ปากเปิดเฉยๆ
เมื่อวานนี้เรายังไม่ได้ทำกับข้าวเลยกินอะไรกันน่ะ จำไม่ได้เลยเบคอนกับ
อันนี้ไม่ได้กินข้าวเช้านะคะเพราะว่ามันเปิดแต่เช้าเลย
อ๋อ ไปทานที่สวนน้ำแล้วกันนะคะ
ไม่ค่ะที่สวนน้ำมันมีแต่ไอติมค่ะ
อ่ะ ไม่มีร้านข้าวเหรอคะ
ไม่มี
ว้าย
เท่าที่จำได้ก็น่าจะมีอยู่
สรุปมีหรือไม่มีคะ
ไม่มีหรอก เดี๋ยวต้องไปสวนน้ำก่อน
<laughs> ทำไมมันกลับไปกลับมาละงงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวต้องไปดูสวนที่สวนน้ำแล้ว
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวก็จะรู้ เอา อะไรเตรียมของ
เตรียมของเตรียมของ
จุบ
น้องเบคอนเสร็จแล้วอ่ะเบคอนตื่นทีหลังเสร็จก่อน
ไม่พี่เขาเสร็จแล้ว
กีบบัวอีก อ๋อเหรอ
กีบบัวเสร็จแล้ว ใส่บัวเธอไปด้วย เอารึงตึงตึงตึง
เดี๋ยวนะ เสียงใครโทรมารับโทรศัพท์ด่วน
ไม่ เขาเผลอโทรมามีคนกดผิดเลยก็เลยโทรมา
เธอเลยเชื่อมา
ทุกคนดูสิ มันจะมีฉากหนึ่งที่ทุกคนจะทำให้งงมาก
นั่นคือ
มันจะเป็นฉากที่สวนน้ำอะค่ะที่เขาอะนะจะเปลี่ยนอันนี้ค่ะ แต่พี่กายก็มีวิธีแก้ปัญหาอยู่ดี
ยังไงคะ
ก็คือพอมันไปโดนนั้นใช่ไหมแล้วก็แค่กลับไปที่ของร้านที่มันเปิดของขวัญนะคะ
ค่ะ
ทีเนี้ยมันก็จะโผล่มาเลย
<laughs> อะไรโผล่มาเลยคะ
กระเป๋าของเนี่ยค่ะของที่เราเผลอลงไป
อ๋อ
กะว่าจะไปเที่ยวสวนน้ำตอนแรกคิดว่าจะไปเที่ยวคอนเสิร์ต
อืม
แต่เปลี่ยนใจไปสวนน้ำ
คอนเสิร์ตมีใครมาคะจะพาไปดูคอนเสิร์ตตอนแรก
เอา
เอาน้องหมาไปด้วยเหรอเนี่ย
กับนมสดเอาคุกกี้กับนมสดไปเอา
<laughs> เอางงเฉย แก้ผ้าไปแก้ผ้ามาแบบไหน ไปค่ะโอ้ยวันนี้รถเต็มอ่ะ รถไฟคนเต็มไปหมดเลยวันเนี้ย
เต็มทุกขั้นนะคะ มันมีขั้นของเด็กด้วยนะ
เนาะคะ
เยี่
เย
นี่ค่ะมาถึงแล้ว
้ ส่วนนะ
ของเต็มไม้เต็มมือ ทุกคนฉากนี้ทุกคนจะงงนะ เพราะว่า
Water Cup
Water Club
Watermelon Water
Watermelon อะไร
Wash Cup
Wash Cup
อืม
Watermelon Wash Cup
อืม
มันจะเป็นและทุกคนขายเสื้อ
<laughs> แต่งตัวเป็น
แตงโม
สมกับชื่อสวนน้ำเลย
Cherry
แล้วทุกอย่างในสวนน้ำก็เป็น
แตงโม
<laughs> ขอคำว่าแตงโมอีกรอบสิ <laughs> อ่ะแล้วเรามีชุดว่ายน้ำเป็นรูป
ไม่มี
แตงโมหรือเปล่า
ไม่ใช่แตงโม
อ่ะแล้วเป็นอะไรคะ
ทุกคน
ต้องจ่ายบัตรก่อนเหรอ
เห็นหมวกจิ๋วไหมทุกคนเห็นหมวกจิ๋วไหม
ในจิ๋วไหน
นั่นน่ะ หมวกสีเหลือง
ไม่เห็น อ๋อ
จิ๋วมาก ทุกคนมันมีความลับอย่างหนึ่งที่งงมาก
เฮ้ย นั่นคือ
คืออะไรใช่ไหมคะมันจะมีช่องตรงนี้ที่มันจะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วถ้าเรากดใช่ไหมคะมันก็จะเปิดขึ้นแล้วมันก็จะมีปุ่มถ้าเรากดปุ่มนั้น ตรงเนี้ยค่ะที่มันจะเป็น ที่ออกกำลังกายค่ะเปิดขึ้นมาแล้วก็จะเจอไอ้ตัวจิ๋วๆค่ะทุกคนเห็น
จิ๋วจิ๋ว
ฉากนี้ทุกคนจะงงมาก
ก็ยังงงอยู่ โอ้
ยัง
อะไรเนี่ยชุดจิ๋วอะไรเนี่ย ให้ใครใส่คะ
เบคอน
เบคอนนายใส่ตัวจิ๋วขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
นายเป็นคนจิ๋วเหรอ
ไม่ เนี่ยค่ะกางเกง เนี่ยกางเกง
อ๋อเอากางเกงอย่างเดียวเหรอ
ใช่เอา
เอา
ทุกคนอันเมื่อกี้ทุกคนสามารถย้อนไปดูได้นะกระเป๋ามันมาวิบ มันวิบเข้าไปชักโครกเลย
แล้วทำยังไงจะไปเอาออกมายังไง
นั่นน่ะสิ
ห้องน้ำเท่มากเลยนะคะทุกคน
ทุกคนวิธีการมีวิธีแก้ปัญหา
อ่ะไปกลับบ้านไปเอามาใหม่ไม่ใช่หรือไปซื้อใหม่
ตืดตืดตืด
อ๋อมันกระเด็นมาอยู่นี่เหรอ
ใช่ค่ะอันนั้นต้องไปย้อนหา อันนั้นต้องขึ้นไปย้อนหา
อ่ะน้องหมาอยู่นี่ค่ะทุกคนมาเอาคืนค่ะ
เดี๋ยวรอบหน้าพี่กายก็จะเอามา กลับมาเอากลับมาคนว่ามันอยู่ตรงนี้สรุปไม่มี อุตส่าห์พยายามมา
เจออย่างเจอแล้วสิก็เมื่อกี้เนี่ยได้น้องหมากลับมาแล้วอ่ะ
ใช่แต่เหลือกระเป๋าของพี่สาวคนเดียว
อ้าวแล้วทำยังไง
จริงๆมันต้องเลื่อนมันถึงมันจะเจอ
ต้องรอวนลูปกระเป๋าให้ครบก่อนเหรอคะ
ใช่ เมื่อกี้คนได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้ยิน ตอนนี้เรากลับมาบ้านเพราะอะไร คะ
เปล่าเขาจะมาเสกผ้าขนหนูเอาลบอันนี้ทิ้งอันนี้ทิ้ง
มาเสก ใช้คำว่ามาเสกผ้าขนหนู
หนูว่าจะมาเสกผ้าขนหนู ดันซะงั้น คนรู้ไหมว่าพอเขากลับมาถึงที่บ้านใช่ไหมคะเขาไม่ได้อาบน้ำเพราะว่าเขาอาบน้ำมาจากที่สวนน้ำมาแล้ว
โอ้โห ก็ดีแล้วไงคะอาบน้ำจากสวนน้ำแล้วนี่ไงน้องเปลี่ยนชุดอีกแล้ว ยังไม่ได้เล่นน้ำเลยตอนเนี้ยอ้าวหายไปแล้ว
เอา
เอา
ทุกคนปิดเห็นไหมพอปิดปุ๊บ เขาเปลี่ยนเลย อย่างแท้ทุกคน
ระบบดีมาก
ใส่ครีมทาผิว
กันแดด แล้วพี่สาวล่ะคะ
พี่สาวเหรอคะ
กลีบบัวไม่เปลี่ยนเหรอคะ
ทุกคน ดูนะเห็นไหมอันนี้เจ้าตัวจิ๋ว
ตัวจิ๋วจริงน้องหมาเหรอ
เปิดให้ดูอีกรอบ
<laughs> น้องหมาแบบไหนใส่ที่คาดผมด้วยค่ะทุกคน
น้องมาออกกำลังกาย
โอ้มีดัมเบลคนของตัวเล่นเวทไม่หมดมีลู่วิ่งด้วยจ้า
น้องยืนอยู่ลูกวิ่ง
น้องยืนอยู่
ทุกคน มันปิดได้
ขโมยกลับบ้านได้ไหมเนี่ย
ทุกคนดู ได้น้องหมากลับมาแล้วเหลือแค่เจ้าแมว แต่ EP นี้เจ้าแมวจะไม่ได้มานะ
ไม่ไหว ทำไมอะคะ
เดี๋ยว EP เดี๋ยวถ้ามันมี EP 3พี่สกาย จะพาไปหา
ไปหาน้องแมวเหรอคะ
จะตามหา คุก เอ้ยตามหานมสดกัน ที่ร้านของขวัญ
เจอแต่คุกกี้
ใช่
แล้วเท่านี้นมสดจะไม่เหงาใช่ไหมเนี่ย
นมสดเหรอ นมสดเขามีเพื่อนเยอะอยู่ เพราะว่ามันมีเป็ดด้วยทุกคนเห็นใช่ไหมล่ะ
มีเป็ดด้วยทุกคน นี่มันสวนสัตว์หรือมันคือ
คอนดัก
คอนดักหรอ เอากลับบ้านได้ไหม
เป็ดพันคอนดัก น่ารักมากมันมีทั้งตัวที่ใส่หมวกแล้วก็ไม่ได้ใส่หมวก คอนดัก
<laughs> ไปค่ะ เปลี่ยนชุดเสร็จสักที เปลี่ยนชุดเนี่ยอยู่ประมาณ10 กว่านาทีแล้วเนี่ยยังไม่ได้ไปไหน
อะ โอ้โห เมื่อกี้มันขึ้นมาใช่ไหม
ขึ้นว่าอะไร
และลิฟต์และมันจะขึ้นไปชั้นสองใช่ไหมพอมันขึ้นไปบนนั้นเสร็จลิฟต์มันกลับมาอยู่ที่เดิม
<laughs> อุ้ยคนมาเล่นน้ำเยอะอยู่
จำแมว
มีคนโอ้โห นี่มันสวนน้ำสัตว์หรือเปล่าเนี่ย
อุงอุ ง อุงอุง
ไหนไหนอุ้ยน่ารักอ่ะ ทุกคนเห็นลุงอุ่งเปล่า
นี่คนพี่สกายกำลังเลือกอันนี้อยู่
เรียกอะไรคะ
เลือกฝนน้ำตกจากต้นไม้น้ำ
อ๋อ ค่ะ
ทุกคนดู ทุกคนดูสิ
โอ้โห น้ำไหล เฟี้ยวฟ้าบเฟี้ยวฟ้าบเลย
แมว ทำไมแมวมันต้องไปอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะ
ไม่รู้สิคะ
อุ๊บ
ก็มันปีนไง มันชอบปีนอะแมวอะ
แล้วมันจะโดนน้ำ
มันมีแค่งงเฉยๆว่าแมวมันไม่กลัวน้ำเลยนะในเนี้ย
แมว มันกลัวน้ำไม่ใช่หรอแล้วทำไมมันโดนน้ำได้อะ งงเหมือนกัน
นั่นสิคะ
อะตัวอะไรที่แมวมันเกาะ ทุกคนอันนี้ชั้นสาม
อืม
ชั้นสามบิสกายต้องรีบไปปิดเพลง
ทำไมล่ะคะ เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยดีเจกบ
เอาเมื่อกี้กดปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนสตรอเบอรี่ขายไอติมนี่นะ
เอา อะไรครับผมนั่นน่ะ <laughs> ถ้าไม่มีใครรู้เอาสตรอเบอรี่ไปกินแล้วใครจะเป็นคนขายล่ะคะเนี่ย
<laughs> ทุกคนมีฟองด้วย ทุกคนมันมีสไลเดอร์ให้เราเล่นด้วยนะนะ
เยี่ยมไปเลย
ถ้าทุกคนเห็นแล้วมันจะ งงๆนิดนึงนะ
ทำไมล่ะคะ
อันนี้ก็คอยดูนะ <laughs> ทุกคนดูนะ
ขึ้นมาขึ้นมาบนสุด
มันลงมาไวมาก
one two
2
go
3
ว้าว เอาอ๋ออยู่นี่ แบบใดนี่งงไปหมด
ตรงนี้มันเป็นตุ่มๆอะค่ะมันคือไฟที่มันจะบอกว่ามีคนอยู่ไหน
เราอยู่ตรงไหน อ๋อ
เอาลงมาแล้ว
เอาลงมาแล้ว
ลงพร้อมกัน
อะไรครับเนี่ย คุณเป็นอะไรครับเนี่ย
เสียงอะไร
คุณเป็นอะไรกัน
เสียงจะหุย เสียงจะให้
เสียงจะเฮ้ย เสียงจะเฮ้ย เสียงจะห้อย <laughs> เป็นอะไร คุณเป็นอะไรครับเนี่ย แล้วไอ้กลมๆนี่ที่คุณ หิ้วไปหิ้วมานี่คืออะไร
เหรียญ
เหรียญอะไรคะ
เหรียญดอกบัว เหรียญนี่มันเป็นรูปดอกบัว
เหรียญ เหรอ เหรียญดอกบัว ยิ้ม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  ว้าโอ๊ยทำไมพี่ขาโก่งงั้นน่ะ
แม่เขานั่ง
อ๋อเขานั่งอยู่
เขานั่งชิงช้า
ไปจ้าไปจ้า
เอ๊ะจุ๊บ อ่ะ
โอ้ my god bubble เต็มไปหมดเลยใครเปิด bubble เนี่ยโอ้โหมีไฟด้วยมีดิสโก้ด้วยค่ะทุกคน โอ้โหโอ้โห
อ๋ออันนี้กดผิด
โอ้โหเอาเข้าไป
เมื่อกี้วิสกายกดผิด
โอ้ย โอ้โหเปิดไฟดิเอ้าเล่นจนค่ำเลยนะสกายเล่นดึกอยู่เหมือนกันนะ
แต่
โอ้โหโอ้โห
อันนี้มัน อันนี้แค่มันตอนเย็น
ตอนเย็นเหรอ
แบบมืดๆ อันเนี้ยตอนเย็นก็จะมืดแล้วไง1 ทุ่มนะอันเนี้ย
อือฮึ
1 ทุ่ม กลับบ้านกลับบ้าน
กลับบ้านกันกลับบ้านกัน
เอายังไม่ได้กลับบ้าน
อืม
เมื่อกี้สำลักน้ำลาย อันนี้หลับ พี่หลับน้องดีใจ
อ่ะ เล่นจนมืดจนค่ำเลยนะคะในวันนี้ เราจะกลับบ้านกันตอนไหน
ใกล้กลับแล้วค่ะเนี่ย ทุกคนถังขยะมันพุ่งน้ำออกมาได้
ไหน เฮ้ย เท่เกิน แบบไหนเนี่ย
ทุกคน เมื่อกี้เหมือนบิสกายจะค้าง ทุกคนดูสิฟองเต็มไปหมดเลย
bubble มาเพียบเลยใครตี bubble ให้คะเนี่ย
ไม่ค่ะมันมีปุ่ม bubble
อ๋อแค่เราไปกดเองอ่ะ กลับบ้านกันเหรอยัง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 
ทุกคนเขาจะไปเอา
ทุกคนไปเลย
ก่อนที่เขาจะกลับ กันเนี่ย
ไอ้ง่วงนอนแล้วเก็บบัวง่วงนอน เดี๋ยวก่อนนี่มันค่ำแบบไหนดูพระอาทิตย์ดิ พระอาทิตย์เหลืออยู่ครึ่งหน้า ลงลิฟต์ไปแล้วลงลิฟต์ไปแล้ว
ไปเลยข้างหน้า ทุกคน
มันร่วงมาแล้ว
เขาลืมอันนี้ด้วยค่ะ
ลืมแล้วคะ
เขาลืมสัตว์เลี้ยงตัวเอง
ลืมสัตว์เลี้ยงตัวเอง ลงมาเปลี่ยนชุดแบบลืมสัตว์เลี้ยงตัวเอง เอาน้องหล่นลงมาแล้ว เอาเปลี่ยนชุดละเอาไปเข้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 าไป
อาบน้ำ
shower to shower
To shower
ความสดชื่นและความสดใส
เดี๋ยว
จะมาแล้วจะมาแล้ว
เนี่ย เนี่ย
โอ้ shower just โอ้โหโอ้โหโอ้โห กลับบ้านไปจะไม่อาบน้ำใช่ไหม
ใช่
ว้ายกลับบ้านไปไม่อาบน้ำแล้วค่ะ
ป้าน้ำแล้ว เนี่ย เนี่ยเนี่ย
วันนี้ก็เป็นวันพักผ่อนที่แท้ทรูนะคะ ขายของก็ไม่ได้ขายวาดภาพก็ไม่ได้วาดไม่ได้ทำอะไรเลยวันนี้มันเล่นอย่างเดียว
วันนี้หยุดไงคะวันนี้เขาพักงาน
เอาพักงานพักงาน หนุ่มกีตาร์คนนี้หน้าตาดี
เขาจะพั กเฉพาะตอนเขาจะพักเขา
โอ้ลืมคุกกี้ดีนะเนี่ยก่อนกลับบ้านนึกออกว่ากลับมาเอาคุกกี้อ่ะ
จะหยุดวัน อันนี้อ่ะคืออันนี้ใช่ไหมคะคือเขาวันนั้นจะหยุดทุกวันอาทิตย์
แล้วต้องมีวันหยุดให้ตัวเองบ้างนะคะ
ใช่ เขาหยุดวันอาทิตย์กับพุธ
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ หยุดจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ทำงานมาอุ้ยมี Happy Birthday ชอบภาพพักหน้าจอก่อนจะเข้าบ้านตัวเองอย่าง เอาชุดว่ายน้ำไปเก็บกันดีกว่า
ทุกคนที่แช่น่ะ
เราจะรู้ว่ายน้ำกันต่อในห้องน้ำไหนบอกไม่อาบแล้วอ่ะจะไปซื้ออ๋อซักผ้าซักผ้า โอ้ซักผ้าในอ่างน้ำนะจ๊ะซักผ้าในอ่างน้ำนะจ๊ะ ซักผ้าในอ่างน้ำเลย ของก็น่ารักเยอะอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่
บ้านหลังนี้เมื่อกี้นี่มันมีเห็นมีคุรุมิด้วยนะ
แค่นี้ก็เราซื้อเซ็ตโคโรมิมา
แต่ไม่เห็นได้แต่งบ้านเป็นคุรุเมะเลย พี่สกายจะแปลงร่างเป็นน้องหมาที่แท้ทรูแล้วค่ะทุกคน
แม ว
แมวเหรอเอาเป็นแมวเอามาจัดของนี่ก็คือบ้านเล็กไปเลยนะ ต้องการพื้นที่บ้านใหญ่กว่านี้หน่อย
ทุกคน เดี๋ยวถ้าเราเจอกันครั้งหน้าจะไม่ได้เจอกันใน Toca Life World แล้วนะคะจะเจอกันใน Avatar World
ใน Avatar World เหรอ แล้วใน map พวก Brookhaven หรือว่าใน map เกมอื่นๆในอันนั้นล่ะ
<laughs> ยังไม่รู้เลยค่ะว่าจะทำอันไหน
นะ เอาใน Roblox ยังนึกไม่ออกนะคะอ่ะพี่สกายฝากช่องแล้วจะหมดแล้วเนี่ย
อย่าลืม
เลย วันนี้อย่าลืม
จำไว้นะ
กดไลค์กด
กดแชร์
subscribe อย่าลืมกดติดตามกับพวกเรากันด้วยนะคะยังไงก็ฝากเบคอนแล้วก็
แล้ว กด ตาม กลีบบัวมาเจอกันใน EP 3 นะคะ EP 3 คือตอนพิเศษเด้อ
ตามหาน้อง
คุกกี้เอ้ย
คุกกี้อยู่บ้านจ้ะ
<laughs> นมสด
เราไปตามหานมสดกันเนอะทุกคนบ๊ายบายจ้าเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย EP 3กำลังจะทำ
โอเคบายบาย